สวัสดีทุกท่าน เราก็จะไปยามจันทร์นะ ไปลงขึ้นรถแล้วลง มาเร็วๆขึ้นรถไป จะไปหรือเปล่า อ่ะลงขึ้นรถ มาเร็วๆลงขึ้นขึ้นรถ มาอย่าลีลาโอ้โหบิดขี้เกียจก่อน ขึ้นมา เร็ว ขึ้นรถ โอ้หมานี่มันขี้เกียจจังเลย กำลังนอนอยู่ดีๆปลุกให้ขึ้นรถ บิดขี้เกียจกันจนไม่ทัน ยามจัลก่อนนะท่าน ไปยามจัลก่อน จะหมานหรือเปล่าน่าจะมีคนเอาไปก่อนหรือเปล่า สบายดีบ่นะ บ่ได้พอหน้ากันตั้งโดน เดี๋ยวนี้มีคน คอยดูแลแล้วไป รอลุ้นนะจันจะได้ปลาหรือเปล่าเมื่อเช้าไปยามรอบนึงไม่ได้ปลา แต่ไม่แน่ช่วงบ่ายอาจจะได้ หรือไม่ก็มีคนเอาไปก่อนแล้ว ว่าจะผลิตเพิ่มนะท่าน ถ้ามีสักสิบตัวนี่ลงไปแต่ละรอบไม่มีพลาด ต้องได้สักตัวสองตัวบ้างแหละ ไม่ได้ลง ไม่รู้เขาทำฝายชะลอน้ำไปถึงไหนแล้วทุกท่าน จะหมานหรือเปล่า บ่ายนี้ มีคนลงปลาอยู่ปะเนาะเมื่อนี้ คือเงียบเงาแท้ น้ำลดลงไปเยอะๆนะทุกท่าน น้ำแห้งเลย เออ ปีนี้ปีแรกที่น้ำตรงนี้ลดขนาดนี้ ปกติมันไม่ลดขนาดนี้ได้ทุกท่าน ก็มีคนลงปลาอยู่เนาะ มีคนลงปลาอยู่ โอ้ชาวบ้านลงปลาเพียบเลย โอ้เต็มพี่น้องเอ้ย แล้วก็ดูปลาเราก่อน ได้หรือเปล่าจะลันเรา โอ้ไม่มีลั่นเลย โอ้ เอาน้ำเขาอยู่บ่ โทษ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 คนหลายมือนี่ โอ้ มากัน น่าจะยี่สิบคนได้แล้วมั้งนี่ โอ้วงใหญ่วันนี้ วงใหญ่ พี่น้องเอ้ย วงใหญ่วงใหญ่วันนี้ ไปลง ลงไปเร็ว ดูก่อนจันเราลั่นหรือเปล่า อืม นี่ดูดน้ำใส่นาหรือเปล่านี่ ดูดน้ำใส่นา โอ้น้ำแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย แห้ง จันน่าจะอยู่ข้างบนแล้ว โอ้เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาย้ายนะนี่ ลั่นหรือเปล่า โอ้ไม่มีลั่นเลยวันนี้ วันนี้ทั้งวันไม่ได้อะไรเลย ตรงนี้เขาก็ดูดน้ำน้ำแห้งแล้วท่าน เดี๋ยวตอนเย็นเขาเอาจอบเอาเสียมลงมาย้าย นี่เพิ่นดูดน้ำใส่นา หึ ลั่นบ่ เอาลั่นแบบฝาเปิด น้องเอ้ย ลั่นยังไงนี่ลั่นฝาเปิดนี่ ย่า ลั่นนะท่าน แต่ว่าฝาเปิดนะ ลั่นฝาเปิด ฝาฝาไม่ปิดลงนะท่าน เป็นเพราะอะไร ฝามันก็ไม่ได้ คับอะไรนี่หว่า ลั่นยังไงลั่นฝาเปิดนะ แปลกดีนะ ใส่เข้าไปไหม อืมหมาหน่อย อย่าลั่นเฉยๆไหล เดี๋ยวจะได้ขึ้นไปนอนข้างบนนะ ไปเหลืออีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ จะลั่นบ้างหรือเปล่านี่ ไม่ลั่นนะท่าน นู่น ตัวนู้นไม่ลั่นอ่ะโอเค ไม่มีปลา ไม่ได้โอ้ยลงขึ้นไปรอบนรถแล้ว สรุปจันลั่นหนึ่งตัวแต่ ฝาเปิดนะท่าน เออ ฝาเปิด จันลัล ไป โอ้ ชาวบ้านมากันเพียบเลยพี่น้องเอ้ยปาดเอาบุญเลยเดี๋ยวนี้ โอ้ย ไปเดี๋ยวไปหาชมปลาก่อน จะลายกันอยู่ปะเนาะ โอ้โหนี่วงใหญ่ ยง อู้ หวานแล้วบ่ เอาหวาน ท่วมหัวอยู่บนน้ำนี่ นี่นะท่านวันนี้ลงปลานะ เช็คก่อน จะคืออยู่บ่ โอ้ พี่จะ อืม โอ้โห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  ใส่ละปะคอคือบ่เห็นเนาะ โอ้ ได้แต่ปลานี่เนาะ โอ้ ไม่หนักเท่าไหร่ นะ ทีมงานหาปลานะท่าน ทีมงานหาปลา เอาคือบงมเอาดึงเอาบ่เดี๋ยวนี้ บ่ น้ำท่วมดังเนาะ ปลาบ่เดี๋ยวนี้คือหิวคักแต่นี่
น้ำแข็งขายหมดแล้วป่ะ
โอ้ ขายหมดแล้วปลา
<laughs> ขายหมดแล้ว
มีน้ำแข็งบ่นี่
เหลือแต่น้ำแข็ง
โอ้ ชมไปชมปลาเขาก่อน
ขายห้าสิบบาท
โอ้ได้ปุ๊บขายปั๊บเลยเนาะ
มันสด
มันสีเน่า
โอ้ โอ้
โดนน้ำแข็งเลย
ลอยไปลอยมาอยู่
ปลาพอดีเราเลย เตรียมไปจะจำหน่าย
แต่เกมอ่ะสี่กิโลอยู่นะ
สี่โลแล้วเนาะ โลเท่าไรนี่ปลาสำนี่นะ อันปลา
สิบ
โลเจ็ดสิบ
หกสิบ
หกสิบ เออโอ้พอได้เงินอยู่ได้พี่น้องเอ้ยไปไปมากับปลาดำหน้าพอได้
เบิ่งได้เยี่ยมตะปูได้ไหม
โอ้ไข่ปลาซื้อเหล้าเดี๋ยววันนี้ คุ้มอยู่มั้งเนาะวันนี้
ใครแน่ใครปลาซื้อเหล้าไม่ได้เส้น โอ้อะไรดูเสียงโชว์ว่าดอจูอยู่ตรง
คือคลื่นเลย นะ เออเอา โอเคทุกท่าน เอาเอายกมึงดูนะดึงมึงดูเลยขึ้นลีลาแท้เดี๋ยวนี้ เออเอาดึงมึงดู ได้พ่อพ่อปิ้งอยู่บ่บาทหนึ่งนี่ โอ้ย เออ เออดึงคือเอา เออจักก็ถึงจระเข้ก็บ่จัก เอาดึงมา ยึดไม้แล้วโอ้คือมานแต่ละบัดนี้
ไม่เลยยูทูบเบอร์เอ้ย พ่อว่านพ่อว่าน ผมก็ว่านฮื้อว่านฮื้อคนว่านติดใหม่หัว
ติดไม้แล้ว
โอ้
โอ้
ได้ว่านเฮบุถึงใหม่วะ
มัน
อุ้ยไม่มีเลยจังหวะนี้
หมดแล้วพี่น้องเอ้ย
ขี้โคลน
โอ้ย มีแต่ไม้บ่เดี๋ยวนี้ เฮ้ยป่า โว้ ปลาข้อเพิ่นก็ได้ได้พี่น้องเอ้ย นะ พอได้ปนอยู่ได้
เฮ้ย
โอ้ยเต็มเต็มเลยไหม
แผนกเล่นน้ำก็มีเนี่ยโอ้ยวงใหญ่ขนาดมื้อนี้เลยยาวไปหอดพุ่นเลยพี่น้องเลย
คือเล่นเนาะ
เออ ทางพี่ทอดแต่บ่เห็น
โอ้มีแต่ไม้
ไม่มีปลา เอาแล้วยกเลยพี่น้องเอ้ยปลา
ไม่
ปลาโธ่เป็นกิโล
ไม่
ไม่นะ
ปลาตัว บอลว่านนี่เลยว่านบ่ถึงไม่วะ
<laughs> โอ้ย โอ้พอปิ้งอยู่นะ เออ
ไม่ซักไว้อยู่หั่นเมื่อกี้นี่
เออ
ขึ้นลำใหม่
ได้อยู่ดอกปลานะ เอา มาชม นะท่านไปเรากลับร้อนเหลือเกิน ฝากไว้ที่นี้ครับผมสวัสดีครับ